สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แม่ใบทุกคนนะคะ วันนี้แม่ใบพามาเที่ยว ป่าโกงกางนะคะ ป่าโกงกางที่สะพานหินเนาะ พอดีหลานจะไปทำงานนะคะ หลานก็เลยขอบอกถามหลานว่ามีที่เที่ยวไหม หลานก็เลยบอกว่ามีนะ เดี๋ยวจะพาย่าไปนั่งตรงที่สวนสาธารณะ แต่ย่าจะอยู่ไหวไหม เพราะว่ากว่าเขาจะเลิกงานก็ทุ่มหนึ่งนะคะ กว่าเขาจะกลับมาถึงเราก็ประมาณทุ่มครึ่ง ย่าจะอยู่คนเดียวได้ไหม บอกได้ เขาก็เลยเอามานะคะ เขาก็เลยพามานี่ค่ะ ไป แม่ใบจะพาทุกคนไปชม ป่าโกงกางนะคะ เขาบอกว่าป่าโกงกางตรงนี้คือเป็นที่ที่ ตอนนั้นที่มีสึนามินะคะ เขาก็กั้นเหมือนกับว่าเขากั้น น้ำเนาะไม่ให้เข้าสู่หมู่บ้านซะทีเดียวนะคะ เป็นนี่เขาเรียกป่าโกงกางนะ หลานเขาว่าให้พามาก็เลยให้หลานพามานะคะทุกคน ถึงเสียงนกร้องป่าโกงกาง มีคนด้วยนะมีคนมานั่งด้วย แม่ใบมีที่นั่งแล้วนะคะทุกคน มีสองฝั่ง รากเขาก็จะยึดลงพื้นเนาะ นี่รากเขานะคะทุกคน รากเขาจะยึดพื้นเนาะจะยึดพื้นแบบ รากเขาจะยึดพื้นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เคยนะเคยไปปลูก ป่าโกงกางแม่ใบเคยไปปลูกนะไปปลูก แต่ตอนนั้นเหมือนมันเป็นก้อนเป็นต้นเล็กๆอะที่ปักลงปักลงปักลงนะ ห้ามนั่งบนราวสแตนเลสนะคะทุกคนอันตรายนะ จะมีแดดนะคะทุกคน พาเลาะป่าโกงกาง ตอนนี้แดดมาทางนู้น มีแดด แดดแรงอยู่นะคะทุกคน มีคนเดินมาอยู่นะ มีคนดูมาเยอะอยู่นะ เขาบอกที่ตรงนี้คือแบบพอมีสึนามิมาตอนนู้นนะคะ เหมือนคือ ความแรงของคลื่นสึนามิก็จะลดลงนะคะทุกคน ที่เขาพูดกันมาเนาะ มันก็จะไม่แรงเท่าที่ควรนะคะทุกคน มีนกด้วยนะตรงนู้น มีนกตัวเล็กขาวๆนะคะทุกคน มีนกขาวๆอยู่ตรงนู้นตัวนึง มองไม่ค่อยเห็นชัดนะ รากเขาก็มีหน้าเขาถึงเรียกว่าปลูกป่าโกงกางนะคะทุกคน มีรากเขาก็จะเยอะ มีนกอยู่ตัวนึงอยู่ตรงนู้น นกขาวๆนะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันไหมคะ ตัวขาวๆนะคะทุกคน ใช่ไหม ขนาดคนถ่ายยังมองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> โอเคนะคะทุกคน ร่มรื่นดีค่ะ เมื่อวานนี้อยู่ที่ห้องทั้งวันร้อนมาก มีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กด้วยนะ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ใครเอาอะไรมาทิ้งเนี่ยในถุงสีดำอะ ทำไมมีถุงสีดำ เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่มาตรวจบ่ ดูรากเนี่ย ขออนุญาตนะทุกคน ก็มีชายทะเลด้วยนะ เขาถึงมีป่าโกงกางนะคะริมชายทะเลนะ ไม่ได้ เราเดี๋ยวหาที่ชาร์จแบตก่อนนะคะทุกคน ถ้ารู้ว่าที่ชาร์จแบตเขาอยู่ตรงไหน เราจะได้ใช้เน็ตได้ ช่วงที่ว่าเรานั่งพักเราก็จะได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆได้นะคะ แต่วันนี้เอา เฮ้ เห็นทะเลแล้วค่ะทุกคน มีชายทะเลแล้วอ่ะ ลมแรงด้วยนะนี่ โอ้ย นี่ไม่น่าแหละนี่เขาถึงบอกว่าช่วงสึนามิมานะคะ ตรงเนี้ยเป็นที่รับแรงคลื่น รับแรงความแรงของคลื่นสึนามินะคะ เพราะป่าโกงกางตรงนี้นะคะทุกคนเนาะ แล้วแรงน้ำที่มันซัดเข้ามา มันถึงไม่ขึ้นไปถึงตรงที่ประชาชนอยู่หมู่บ้านของคนเนาะ หมู่บ้านที่มันโดนนะคะ ที่มันโดนหนักๆคือจะเป็นเฉพาะหาดเท่านั้นนะคะ ที่หาดอยู่ริมทะเลที่ว่าออกข่าวกันรุนแรงมากๆนะคะ มันจะเป็นหาดนะคะ เป็นชายหาดสำหรับที่ปลูกมีโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ตรงเนี้ยคือพอมีป่าโกงกางก็จะแบบคลื่นแรงที่ซัดมาก็จะเบาลงนะคะทุกคนเนาะ นี่คือได้คือปู่ของไอ้เจ้าหลานชายอ่ะเขาเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ นี่ไง เราก็มาเที่ยวนี่ได้เนี่ย นั่งได้นะคะทุกคน โอ้ย ตรงนี้มีที่เที่ยวป่าโกงกางนะฮะ ได้เห็นทะเลแล้ว มาหัวหินไม่เห็นมาภูเก็ตไม่เห็นทะเลได้ไงนะฮะ ตรงนู้นก็น่าจะไปนั่งได้นะ แต่ตอนนี้แดดนะคะทุกคน โอเคค่ะ ลมแรงมาก <laughs> ลมแรงมากค่ะทุกคน ลมแรงเกินเนาะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันอีกคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน ฝากคลิปของแม่ใบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปให้แม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนด้วยเน้อนะคะ ขอบคุณนะคะ